ปรารถนาอย่างนั้น เพราะอะไรนะก็เพราะว่าผู้ที่เรียนศึกษาบาลีนักธรรมแล้วนั้น จะบริหารพระศาสนาก็พอสะดวกไม่ใช่อื่นนะ แล้วก็สังคมก็ยอมรับ ในสังคมยอมรับนะ ถ้าจะเป็นพระมหา ลูกชายเป็นพระมหา โยมพ่อโยมแม่ก็กลายเป็นมหาด้วย เห็นบ่ พอสัญญาพอมหา เห็นบ่ พอมหาพงพันธ์ แม่มหาพอมหา อาจารย์มหาวิเชียรก็แม่ชีเดือนก็เป็นโยมแม่แม่ชีแม่แพ่แม่มหา เห็นไหม แต่เป็นลุงเป็นป้าก็หลานเป็นมหา เห็นไหม เป็นต้นเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเกียรติแก่วงตระกูลด้วย เป็นเกียรติแก่ชีวิตของนักบวชของพระสงฆ์องค์เณรด้วย เป็นเกียรติของวงตระกูลด้วยเป็นเกียรติของ พระศาสนาด้วย เพราะฉะนั้นหลวงตานึกไปนึกมาก็เลยปีหาชีวิตเมนบา มาพงพัน เออเริ่มเนี่ยหลวงตาลืมหมดแล้วนะ ครับ เริ่มแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ ตั้งแต่ ปีนั้นมาครับ อย่างที่หลวงตาปรารภให้ฟังนั่นแหละไปขอเมตตาจากพระเดชพระคุณพระพรหมกวี ขอพระอาจารย์มหาวิเชียรพระเดชพระคุณก็เมตตา นะเมตตาให้มานะ แต่หลวงตาจะเข้าพรรษาแล้วค่อยไปรับ ท่านจึงเตือนสติหลวงตาว่าอย่าหวังอะไรมากนักนะท่านนะ เพราะมารับครูช้า ครับ รับครูช้าความจริงมันต้องสอนตั้งแต่ หลังวิสาขะไปเนี่ย แต่อันนี้จะเข้าพรรษาแล้วไปรับครูมา พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยเตือนสติกลัวว่าหลวงตาจะผิดหวัง นะครับ แล้วก็ให้อาจารย์มหาวิเชียรไปขอย้ายใบสุทธิ จากวัดโมลีมาเข้าวัดเก่าท่านยังไม่ยอม ยังไม่มั่นใจในการจัดการเรียนการศึกษาของเจ้าสำนัก อาจารย์มหาวิเชียรก็มาเล่าให้หลวงตาฟัง เออเอาไม่เป็นไรเลย พอสอบผ่านสองรูปเท่านั้นเอง หลวงตาไป งานบ้านช่างมิ่งไปเจอท่านกราบท่านท่านก็เลยบอกว่าเออเจม บอกพระมหาวิเชียร ไปย้ายใบสุทธิจากวัดโมลีโลกยารามมาเข้าวัดเก่านะ ทันทีเลย เห็นไหม ปีนั้นก็ปรากฏว่าปีแรกก็ได้สี่รูปครับ ครับ แม่นมั้ย หารูปมันสอบบ่ได้บ่ได้ประโยคสาม ได้ประโยคหนึ่งสองแม่นบ่เออ ครับถ้ากับสามเณรครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยเมตตา ก็เลยมาตามลำดับที่หลวงตาประรภให้ฟังหลวงตาตั้งใจไว้สามปี แต่เมื่อสามปีแล้วหลวงตาก็เออแล้วแต่เหตุ แต่ว่าก็ย้ำคณะครูเนี่ยครับ สอนอาจารย์มหาหลวงตาไม่ได้ถวายนิตยภัตนะ ให้ทำงานเพื่อพระศาสนา ครับท่านก็ตั้งใจจริงๆสอนจริงๆทั้งที่เสียงไม่ค่อยจะสะดวกครับ เสียดายเสียงท่านไม่ค่อยจะ เรียบร้อยคือไม่ค่อยจะ สะดวกพูดง่ายๆมันแหบครับ ก็เลยบอกท่านว่านอนอิ่มๆแน่ว่า นอนแล้วบอกกูมือนี่ นะ อย่าไปนอนเบิดกันหลวงตาเนี่ยคันนอนพักบ่พอนี่มันเบิดดี ครับ อันนี้จารย์นี่แหบอยู่แล้วมันไปนอน เบิดอีก ครับจังสินะ นี่เพราะฉะนั้นท่านก็เอาใจใส่จนลูกศิษย์ลูกหา สอบได้มาตามลำดับแล้วก็ช่วยงาน อาจารย์มาตามลำดับครับ ปีแรกก็หนึ่งพระมหาก๊อต สองพระมหามด สามพระมหาวิรัตสี่พระมหาพงษ์พันธ์ ครับ ได้สี่รูปด้วยกันเลย ครับยัง มั่นคงในพระศาสนามา แล้วก็สอบมาตามลำดับจนได้ประโยคหกด้วยกันทั้งหมด โอ้ขออภัย ถึงประโยคสี่จบ มหาก๊อตก็เลยบอกว่าเอาแหละเอาซ้ำนี่แหละเพิ่นเลยเศร้าเลยยังว่า พอตกจักปีนะสอบได้คู่ปีนะ ประโยคหนึ่งสองผ่านเลยประโยคสามผ่านประโยคสี่ผ่าน แต่พอจบประโยคสี่แล้วก็เอาแหละว่าสัน ก็เลยเศร้าครับ นอกจากนั้นก็อาจารย์มหามอก็สอบต่อมาผู้พันก็สอบต่อมาวิรัตก็สอบต่อ ในที่สุดก็ผ่านประโยคหกทุกรูป ครับ ถึงประโยคหกแล้วหลวงตาก็อิ่มใจ พระมงพันก็เลยเออเอาแค่นี้ละพอ อาจารย์มหามดยังจะเดินต่ออยู่ นะครับจะปีเราสอบเนี่ยหรอ สอบประโยคเจ็ดไหม หาหกปี โอ้ยเนาะ แต่อาจารย์มหาวิรัตเนี่ยเรียนขี้ไล่ก็มู แต่ว่าใส่ลักบืน แม่นบอกมา เนาะใส่ความขยันใส่ความอดทน ไปอยู่เมืองใดมันก็ว่าเพิ่นบ่ขยันนะ มีแต่ง่วงว่าแต่เพิ่นที่เบิ่งเด็กบ่จัก ไปเข้าโรงเรียนมันก็ง่วงจังซี่นะบัดนี้ผู้อ่านก็ที่บ่อาจสิบ่เข้าใจจังซี่นะ แต่เพิ่นก็บุญหลายเด้ บารมีเพิ่นหลายไปบ่ใดโอ้ยญาติโยม ทำบุญนำเพิ่นคักอีหลีจังซี่นะ นี่ขนาดไปเรียนอยู่บัดโมลีโลกยาราม ลูกศิษย์ลูกหาหมู่เดียวกันว่าแต่สอบหมู่สอบประโยคเก่าเหมือนกันงืด จากมหาวิรัตสอบได้ เห็นบ่ งดได้บ่แม่นธรรมดาได้แต่พอแล้วในทานพาคินเนาะ จากมหาภาคิน ผมงดลูกตาว่าซั่นไปเข้าโรงเรียนไม่จะง่วงไปยังไปสอบได้จะได้แบบใดเนาะได้จังใดเนาะเพิ่นคือสิเก่งพิเศษแท้ โอ้ยหลวงตาว่า มันกับบุญหลายอย่างบวกกันด้วยเนาะ เพิ่นถวายโตมูมูเก้าผลสามหมื่นปลายผล และอย่างละครั้งในอย่างนี้ ญาติโยมก็ทำบุญน้ำเพิ่นอย่างที่นะ ในที่สุดก็เลย ผ่านประโยคเก้า หลวงตาก็เลยโอ้ยตั้งสำนักเรียนมาสิบสองปีแม่นบ่ ที่ได้แม่นบ่ เออสิบสองปี ได้ประโยคเก้าแล้วหลวงตาก็ เอออิ่มใจอยู่แต่หลวงตาว่าจังซี่นะ นี่เพราะฉะนั้นก็ ผู้ที่ยังไม่ได้ผ่านก็ตั้งใจมหามอดเด้อ แต่หมายจะรู้มาสอบน้ำได้เนาะ เออง่ายมันก็ดีดอกไหล คันอาหารเฮาบ่ข้างนั่นล่ะ พออันนี้รุ่นแรกได้นี่ เหตุการณ์เหตุงานซอยกันเจ้าจะจะรุ่นแรกคนได้อยู่น้ำกันคนนี้นี่ จะว่าเอาโยมพอบวชได้ในที่สุดโยมพอมันวีซ่าเบิดอายุก่อนเพิ่นก็เลยกลับก่อน <laughs> เนาะโยมพอโยมลูกชายก็เลยต่ออีกจังซี่นะ อันดีหลายเด้อล่ะเนาะ จะลงพระศาสนาร่วมกันเลย เพราะว่าทั้งพุ่นกับหลวงตาก็บ่ได้ว่าอันอื่นเลย แต่ว่ากับ คันเฮาอยู่นี่ก็ได้ซอยงานทั้งนี้จังซี่นะล่ะ มันก็เป็นประโยชน์แก่ศาสนาเบิดโลกหลาย เฮาบ่ได้คิดว่าสิเอาเปรียบเอารัดหรือเรื่องอหย่างต่างๆหลวงตาบ่ได้คิดจังซั่น คัน มาอยู่พี่มันก็ได้ทำงานคือเฮาเฮ็ดงานอยู่จังซี่ล่ะล่ะ มันได้หลายอย่างเพราะฉะนั้นก็ประโยคเจ็ด มหามอดเนาะ ประโยคแปดมหาโอกกับมหาพระมหา ธนพัฒน์ วัฒนวัฒน์เนาะ ฮะ
ธนวัฒน์
ธนวัฒน์อืมมันเจ้าหรอเออ เห็นบอก นะประโยคแปดสองรูปนะ แต่ประโยคเก่าพ่อในมีเนาะ มีประโยคมหาเต่าเนาะแต่สอบในน้ำบัดโมลีครับจะจีนะ เพราะฉะนั้นหลวงตาก็ขออนุโมทนาส่วนมหาองค์อาจมหา
ธนาวุฒิ
ธนาวุฒิเนาะ อันนี้บ่บ่ตกจากเถื่อตัวนี้เนาะสอบก็ได้แม่นบ่ เออครูบุญน้ำกันเด้อละเด้อ แต่ว่าใครอยู่หลวงตาว่า ลูกหลวงตาก็คักเติบอยู่องค์อาจก็ดีตั้งแต่ว่าหลวงตา พอองค์อาจหลวงตาก็เลยว่าอาสโพ ตั้งฉายาเจ้าคุณสมเด็จ อาจอาสโพนะ ครับจังที่นะส่วน ลูกหลวงตาผู้หนึ่งก็มหา ชัยโยครับ ผ่านประโยคผ่านวิชาหนึ่งบ่ล่ะ เออ เบิ่งอยู่บ่หนังสือคู่มือนี่ เออเบิ่งนั่นแหละเด้อ ครับ ประโยคห้าเนาะ ส่วน ออดีมหาสอนางสายมหาสอนี่
ข้างหลัง
เออสอบอยู่บ่ปีนี้ล่ะ
ปีนี้บ่ได้สอบครับ
ฮะ
บ่ได้สอบครับ
ปีสิมานี่สอบบ่
สอบครับปีสิมา
เออสอบได้ละเด้อ
ครับผม
เออ ภาคคือมหาอำนวยใช่ไหมมหาอำนวย
หามหน่วยก็ให้สอบอยู่ครับ
ฮะ
ให้สอบอยู่ครับ
สอบอยู่บ่
ครับ
เออ สอบโลดนะล่ะหลวงตาว่า เนาะ บ่แม่นเดินหรอกมันได้ความรู้ เรียนเท่าไหร่ก็ยังได้ความรู้เพิ่มแม่นบ่มหามอด เออ อย่างน้อยๆปีนี้ได้อันนี้ปีนี้ได้อันใหม่มันก็ยังไข่อยู่หลวงตาว่า เออนั่นแหละ มันบ่เกินความสามารถของหลวงตาว่า จังซี่นะ ส่วนลูกคนอื่นขนาดเด้อก็ขออนุโมทนาสาธุบททุกรูปทุกนาม นักธรรมก็ดีสำคัญมาก บาลีก็สำคัญมากครับ ทั้งหมดนี้เป็นงานพระศาสนา เราจะจำรงพระศาสนาต้องแตกฉานในพระธรรมวินัย พระธรรมวินัยแล้วยังไม่พอยังภาษาบาลีอีกด้วยจึงจะสะดวก นี่เพราะฉะนั้นหลวงตาปรารภมาเนาะ ก็ขออนุโมทนาคณะครูบาอาจารย์ทุกรูป ทั้ง บาลีทั้งนักธรรม มีพระอาจารย์มหาวิเชียรเป็นต้น แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็แม่ชีที่ตั้งจิตตั้งใจเรียนนักธรรมและบาลี อันนี้หลวงตานี่อนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างมาก จะสอบได้หรือสอบไม่ได้ขอให้สุจริต ย้ำ ขอให้สุจริต หลวงตานี่อิ่มใจสอบยังไม่ได้หลวงตาก็อิ่มใจที่ได้เรียน ข้อสำคัญเนี่ยตั้งใจเรียน ถ้าสอบได้เราก็สอบต่อสอบไม่ได้เราก็สอบซ้ำ ไม่ต้อง เป็นทุกข์กับสิ่งเหล่านี้ ข้อสำคัญประการสุดท้าย เข้าโรงเรียนให้สม่ำเสมออันนี้ฝากไว้จริงๆนะ ใครที่ไม่ค่อยเข้าโรงเรียนน่ะมันเป็นบาป อันนี้ฝากไว้นะ หลวงตาจะเป็นครูสอนนักเรียนไม่เข้าไม่ได้นะ ไม่อยากให้นักเรียนเป็นบาป เนอะ เราต้องไปก่อนครู สมมติว่าบ่ายโมงตรงเข้าโรงเรียนแมนบอ เราต้องไปก่อน ให้ถึงก่อนก่อนเวลาอหังปุเลอหังปุเลอหังปุเล ท่องคาถานี้เอาไว้อหังปุเลอหังปุเลอหังปุเล เราต้องถึงก่อนเราต้องถึงก่อน เราต้องถึงก่อนเวลา ทุกวัน ทุกวันทุกเวลาทุกเวลา อันนี้ฝากไว้พิเศษ ถ้าเราไม่เข้าจะเก่งอย่างไรมันก็เป็นบาป เป็นนักเรียนเกเร คันเราภาษาอันทั่วไป นักเรียนที่ไม่เข้าห้องเรียน เป็นนักเรียนที่ไม่ดีพูดสรุปสั้นๆนี่เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนทุกรูปประโยคใดก็ตาม ถ้าหากว่าจำเป็นไม่ได้ไปจริงเรียนครูไว้ครูอาจารย์ไว้ว่าผมจำเป็นนะครับจากนั้นจากนั้นอะไรแต่จำเป็นจริงๆ แต่ถ้าไม่จำเป็นอะไรเราต้องถึงก่อนเราต้องถึงก่อนอันนี้จำหลักเอาไว้ มันจะได้ปลื้มจิตปลื้มใจทุกฝ่าย ครูอาจารย์ผู้สอนนักธรรมบาลีก็จะได้ปลื้มอกปลื้มใจว่านักเรียนดี มันปลื้มใจมันเป็นบุญแก่ทุกๆฝ่าย และเป็นเกียรติแก่วงตระกูล พ่อแม่ก็จะได้ปลื้มใจ เราก็จะได้ปลื้มใจญาติพี่น้องทั้งหมดของเราก็จะได้ปลื้มใจ ถ้าเราไม่เข้าโรงเรียนแต่บางทีสอบได้แล้วจะพูดอย่างไร สมมติว่าให้หลวงตาสมุยกถา ลูกหลานโยมไม่ค่อยเข้าโรงเรียนแต่สอบได้จะอิ่มใจไหม <laughs> อันนี้เตือนสตินะทุกรูปครับ ให้เป็น พระดีเณรดีแม่ชีดีอันนี้เป็นความตั้งใจของหลวงตาจริงๆส่วนจะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่ที่ความสามารถ ถ้าทำเต็มความสามารถแล้วเป็นบุญเป็นกุศลและสุดท้ายจริงๆก่อนสอนก็นิพพานะปัจจโยโหตุ ก่อนเรียนก็นิพพานะปัจจโยโหตุ แล้วก็สอนแล้วก็เรียนอันนี้สอนด้วยปัญญาเรียนด้วยปัญญา มันจะเกิดบุญเป็นกรณีพิเศษ อันนี้ฝากไว้ทุกรูปทุกนามเพราะฉะนั้นหลวงตาเนาะ ให้โอวาทในวันปฐมนิเทศ ปฐมนิเทศว่าชี้แจงในเบื้องต้นส่วนรายละเอียดอะไรต่างๆนั้นครูอาจารย์จะคุยกันอย่างไรหลวงตาก็มอบให้หลังจากนี้หลวงตาจะไปเยี่ยมหลวงพ่อเจ้าคุณ เพราะวันพรุ่งนี้ท่านจะไป ขอนแก่นครับเพราะนั้นหลวงตาจะได้ไปกราบในเป็นตัวแทนครับไปมากก็ไม่สะดวกครับ ในปัจจุบันนี้ไม่เหมือน ไม่เหมือนสมัยก่อนครับ ตั้งแต่โควิดมานี้ ใครไปเยี่ยม คนคนที่อยู่ข้างในก็ไม่ค่อยสบายใจ หมอก็ไม่ยินดีแล้วยังวิตกกังวล เหมือนหลวงตาไม่สบายนะ ลูกศิษย์ลูกหาและญาติโยมก็เต็ม พอหมอกล้วยไปแล้ววงแตกเลย พอไปถึงแล้วก็ถามโน่นถามนี่ถามเสร็จแล้วก็อ้าวได้เวลาแล้วพวกเรา กลับได้แล้วพอแล้ว เดี๋ยวจะโรคมาติดหลวงตาว่า ลูกแตกกันไปเลยไปบดอีกเห็นบ่ ถามดูแล้วแม่ตุ้มว่าต่างประเทศเป็นแล้วนั่นหลวงตาพะนะ เห็นบ่ เพราะฉะนั้นสมัยใหม่ครับ ไปเยี่ยมกัน คนป่วยก็กลัว หมอก็กลัว เห็นบ่ แล้วคนไปก็ยัง กลัวอยู่ เห็นบ่นี่เพราะฉะนั้นหลวงตาเป็นตัวแทนเนอะเพราะฉะนั้นหลวงตาปรารภมา ขออนุโมทนาสาธุการคณะครูอาจารย์ทุกรูป แล้วก็นักเรียนทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคน ขอให้ตั้งจิตตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัย พระบาลีให้เกิดความรู้ความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง เพื่อเราจะได้ช่วยกันจรรโลงบวรพระพุทธศาสนา ทำนุบำรุงบวรพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองตั้งมั่นถาวร เป็นอยู่คู่กับวัดบ้านกระบอกของเราคู่กับประเทศไทยคู่กับโลกต่อไปตราบนานแสนนาน ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่คณะครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนามนักเรียนทุกท่านทุกคน ที่ได้ศึกษาเราเรียนทั้งนักธรรมและบาลีมา ตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงบัดนี้ เราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนหลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ แล้วค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา แก่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้วพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าพระบรมราชนีพันปีหลวงน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า สุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระชินีนาถพิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกทุกพระองค์น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้าประเทศราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกอุทิศบุญกุศลให้แก่โยมบิดามารดา เมื่อก็เห็นใบหน้าของโยมพ่อโยมแม่แววตาท่านทั้งสอง เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา ตั้งจิตตั้งใจพุทธศาสเนอุรังทัตวา ถวายให้อกในพุทธศาสนาชีวิตตั้งตลอดชีวิต แล้วก็นอกจากนั้นอุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายาย ครูประชาอาจารย์เทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสัมปสัตว์ทั้งหลายขอทุกฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการแม้กตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ขอ คณะครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนามนักเรียนทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญสงบร่มเย็นในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป และในที่สุดขอให้รู้แจ้งในพระธรรมวินัยในภาษาบาลี และแทงตลอดซึ่งสมาธิสมาบัติมรรคผลพระนิพพานดังมโนปณิธานความปรารถนาที่ท่านทั้งหลายตั้งไว้แล้วจงทุกท่านทุกคน เทอญ
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ